Nak yang kata kita dah belum tahu juga lah nak kata tim โรงเรียนหมอนทองวิทยา yo gi bola tu dah senang juga lah nak kata yo gi dengan susah. Lepas tu yo dang viral lo ni lah boleh jadi dah mari orang nampak dah kan dengan yo susah sungguh. Lagu mana maklumat lah kita nak royak hak cara สนธิ sponsor lagu mana lah kita mai dengar bersama. Jadi Krusan tengok satu lah satu klip hak สนธิ yo royak lah. Krusan pun tengok klip dia jadi kata oh jadi litah lah kata nak boleh siapa viral siapa we kenal lah tak kira kata lah tapak uh, ฉะเชิงเทราดอกแล้วkita tapak dah bakok je. Nak kata seluruh ทั่วประเทศtu pakat dia tengok ya dah ni pakat dia fokus di dia dah. Lepas tu dengan อาจารย์สกล tik ha dah lah อาจารย์สกล hak yo pa pok นักกีฬาหมอนทองวิทยาtu dia di โด่งดัง hak จากที่เด็กๆ hak kita panggil hak team hak lama tak se lepas tu yo mari kat tua mari apa pas apa lah apa surat alif apa surat cing walaupun tak boleh jam tapi lama kenal lah ko. Tu kita nak royak kata สนธิ สนธิ lah yo panggil yo mari สนับสนุน gapo lah. Kita dengar klip ni oh jadi kata yo sponsor sungguh ha yo panggil yo สนับสนุนระยะยาว Eh, lepas tu Krusan nak kata dak tak tahu juga lah nak kata yo gi mawala tu lah yo tidur dengan Pak Tusah. Dan kalau lain lagi dengan kata bah, kalau yo gi yang kata nama lah kata hak yo bawa tu รถขนฝัน lah ha siapa kalau sedap apa rock rock cing lah jadi lama tak tak tahu. Jadi ni atau Tuhan tunjuk yang lain dia lah jadi nampak lah jadi alhamdulillah. Lepas tu semua dari sekolah tu banyak ke lama kata lapan puluh sen orang Islam. Ha tu lapan puluh sen orang Islam. Lepas tu body weight biar-biar tu rumah orang Islam saja duduk di ฉะเชิงเทรา Lagu mana hak สนธิ kata lah kita mai dengar video สนธิ ya สนับสนุน lagu mana gapo kita mai dengar lah video ya bersama be. Kita mai dengar video ni.
ทีมงานของผมคนหนึ่งชื่อคุณบอลซึ่งเป็นคนมุสลิม ได้คุยกับโปรดิวเซอร์ผมคือคุณใหม่ทีทวัฒน์โปรดิวเซอร์ว่าลูกชายเขาชื่ออิคลาสตอนนี้อายุ สิบสอง ขวบ อยู่มัธยมหนึ่ง เป็นนักฟุตบอลเยาวชนในทีมโรงเรียนหมอนทองวิทยาตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งตำบลหมอนทองนี้เองเป็นที่มาของชื่อโรงเรียนหมอนทองวิทยา ส่วนนายบอลลูกน้องผมนั้นเล่าให้ฟังถึงความลำบากว่าโรงเรียนไม่ค่อยมีเงิน ทีมฟุตบอลจะไปแข่งแต่ละทีผู้ปกครองต้องลงขันกันคนละสามร้อยบาทมั่งห้าร้อยบาทมั่งเพราะว่าเด็กที่ไปเรียนโรงเรียนหมอนทองนั้นเป็นลูกของคนหาเช้ากินค่ำซะส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นลูกคนรวยคนมีเงินแต่พอฟุตบอลจะไปแข่งเนี่ยผู้ปกครองซึ่งหาเช้ากินค่ำก็ควักเท่าที่มีสามร้อยมั่งห้าร้อยมั่งเพื่อพาเด็กไปแข่งนั่งรถสองแถวเก่าๆซึ่งโค้ชคุณสกลเป็นเจ้าของขับในขณะซึ่งคนอื่นไปแข่งแต่ละที่ก็จะมีรถทัวร์บัส สวยๆนั่งไปนี่ไม่นั่งรถสองแถวตอนนี้รถคันนี้กลายเป็นชื่อรถว่ารถขนฝันเวลาพวกนี้ไปแข่งต่างจังหวัดทีเนื่องจากโรงเรียนหมอนทองงบประมาณมีจำกัดถ้าจะต้องค้างคืนเพื่อแข่งวันรุ่งขึ้นโรงเรียนอื่นเขามีงบประมาณเขาเช่าโรงแรมเพื่อไปนอนพักผ่อนนักฟุตบอลนอนเตียงสบายๆมีห้องอาบน้ำแยกมีน้ำอุ่นแต่นักเตะโรงเรียนหมอนทองเองก็ต้องไปอาศัยนอนวัดบ้างนอนใต้ถุนอัฒจันทร์ในสนามที่เขาใช้แข่งขันเนี่ยแหละแล้วไม่ใช่เด็กจะบ่นนะเขารู้สึกสนุกสนานตามประสาเด็กแต่ผู้ใหญ่หลายคนที่ได้รับทราบ อย่างเช่นผมนี้เห็นแล้วสงสารผมก็เลยให้ในบอลเนี่ยลูกน้องผมโทรศัพท์ต่อสายไปหาอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอนโรงเรียนหมอนทองวิทยาในเช้าวันนั้นเลยพอรู้เรื่องปั๊บผมบอกให้บอลโทรหน่อยบอกว่าเอาอย่างนี้สิผมจะคุยกับมูลนิธิของคุณแม่ผมชัยยงลิมทองกุลซึ่งเป็นคนละมูลนิธิกับยามฟ้าแผ่นดินนะฮะยามฟ้าแผ่นดินนั้นต้องคุยกับอาจารย์ปานเทพแต่มูลนิธิชัยยงลิมทองกุลนั้นเป็นมูลนิธิที่ช่วยเรื่องการศึกษาด้วยเหตุนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะใช้มูลนิธิชัยยงลิมทองกุลก็เอาชื่อชัยยงลิมทองกุลคือชื่อแม่ผมผมก็เลยเจรจาว่าขอทุนสนับสนุนให้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าเป็นเรื่องสนามแข่งการเดินทางลูกฟุตบอลเสื้อผ้ารองเท้าเพื่อที่อาจารย์สกลจะได้ทุ่มเทการฝึกสอนทีมฟุตบอลของโรงเรียนอย่างเต็มที่ไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายผมก็เลยตั้งงบประมาณเอาไว้พูดกับมูลที่ว่าขอล้านหนึ่งได้ไหมตั้งเป็นตัวเลขกลมๆแล้วอาจารย์สกลโค้ชต้องการใช้จ่ายอะไรในการที่จะนำพาทีมเดินทางไปแข่งขันหรือฝึกซ้อมโดยที่อุปกรณ์เครื่องมือพร้อมไม่ว่าจะเป็นเสื้อทีมหรือรองเท้ากีฬาลูกบอลโน่นนี่นั่นก็สามารถส่งเรื่องมานะฮะทางผมแล้วก็ผมก็จะให้เอารายละเอียดมาแล้วก็ให้เขาจัดสรรเงินภายในวงเงินหนึ่งล้านบาทให้อาจารย์สกลมารับไปที่ผมเสนอไปนี้ผมไม่ได้รับทราบมาก่อนนะว่าโรงเรียนหมอนทองวิทยาจะกลายเป็นกระแสโด่งดังกับรายการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนจัดโดยช่องเจ็ดสีเพราะผมคิดว่าการสนับสนุนเด็กพวกนี้เราต้องสนับสนุนเพื่อให้เขาพัฒนาต่อไปได้อย่างยั่งยืนพออาจารย์สกลรู้ว่าเรามีเงินทุนหนึ่งล้านบาทตั้งไว้เป็นกองทุนเพื่อที่จะเบิกจ่ายได้ตลอดเวลาในค่าใช้จ่ายต่างๆแกก็ดีใจมากเงินนี้ไม่ใช่เงินอัดฉีดนะครับไม่ใช่เงินที่คนนั้นให้มาห้าหมื่นคนนั้นให้มาแสนไม่ใช่นี่คือเงินระยะยาวที่ตั้งเป็นกองทุนไว้ให้เพราะเงินอัดฉีดก็เป็นช่วงเวลาช่วงเวลาไปพอมันจบช่วงเวลานั้นเงินอัดฉีดก็ไม่มีละอันนี้ก็คือกองทุนสำรองให้กีฬาเยาวชนฟุตบอลของโรงเรียนหมอนทองได้เอามาจับจ่ายใช้สอยเพื่อดำเนินการต่อไปและนี่คือที่มาของการสนับสนุนโรงเรียนหมอนทอง